นี่น้ำครับ โอ้ลื่นด้วย ย้อนแสง นี่วัด บ้านช้างนะครับผม วัดบ้านสร้าง ท่วมเลยครับ ครับผม บริเวณ ชุมชนหน้าวัดบ้านสร้างท่วมนะครับ ท่วมแล้วถ่ายให้ เพื่อนๆได้รับชมครับ ลำตาเสา วังน้อยอยุธยา ครับผม โอ้ น้ำขึ้นเยอะเลยครับ นี่ครับผมวัดบ้านช้าง ลำตาเสา วังน้อยอยุธยานะครับ โอ้ อันนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับผม ครับ น้ำ ท่วมเยอะนะครับผมนี่โรงเรียนวัดบ้านช้างบ้าน ช้างนะครับผม ให้รับชม โอ้เดินมาก็ลึกลึกครับผม ถ่ายให้ เพื่อนได้รับชม บรรยากาศ วัดบ้านช้าง นี่ครับผมป้ายวัด หลวงพ่อออสนะครับผม วัดหลวงพ่อออสอยู่นี่ หลวงพ่อ อืม น้ำขึ้นเยอะเลยครับมาจากคลองข้าวเม่านะครับผม นี่ครับ เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ